เดี๋ยวเรามาดูวิธีแพ็คปลากัดกัน ใส่ไหมว่าเวลาเขาแพ็คปลากัดส่งลูกค้าทางไปรษณีย์เขาแพ็คกันยังไง เดี๋ยวพามาดู ปลากัดที่จะส่งให้ลูกค้า เป็นปลากัดลายธงชาติ ถุงแพ็คปลากัด ใช้ขนาดสี่คูณสิบสอง ก็เริ่มจากน้ำใส่ถุงก่อนเลย ปริมาณปริมาณน้ำที่ใส่แค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะ ปลาใส่ถุงเลย นี่ลงไปแล้ว ปริมาณน้ำที่ใส่ไม่ต้องเยอะ แค่นี้พอ จะได้มีอากาศหายใจ ทีนี้ก็มัดถุง นี่รูดมาอย่างนี้มัดเลย อ่า ปริมาณน้ำกับอากาศ แค่นี้ หลังจากมัดเสร็จทีนี้ก็ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่ง ก็ดึงปากถุงหน่อย เก็บรายละเอียด ซ้อนถุงเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง กับหัวกับหาง อ่าเอาหัวใส่ รูดรูดรูดเข้ามา มัดอีกทีหนึ่งเหมือนเดิม อ่าเรียบร้อย หลังจากนั้นใช้เทปใสช้างน้อยเก็บรายละเอียดให้มันเรียบร้อย นี่มาเก็บรายละเอียดกับเทปใสอีกทีหนึ่ง อ่า เรียบร้อย เนี่ย เก็บรายละเอียด ให้เรียบร้อย หลังจากเก็บรายละเอียดเรียบร้อยทีนี้ก็ห่อเหมือนกับ ห่อโรตีเลย ตั้งกระดาษปั๊บ ห่อ แล้วก็ใช้เทปใสติด เสร็จเรียบร้อย พร้อมลงกล่อง หลังจากห่อกระดาษเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ บรรจุลงกล่อง ซึ่งกล่องนี้ผมจะส่งไว้สามตัว ก็ใส่ลังโฟม พอดี อ่าใส่ลังโฟมเลย ขนาดลังโฟมกับกล่องก็พอดี ก็มีช่องนิดหน่อยเดี๋ยวเอากระดาษใส่เข้าไป อ่าใส่กระดาษ อัดเข้าไป กัน กระแทกด้วยกัน ปิดกล่องพร้อมส่งแล้วกล่องส่งปลากัดสมควรจะเป็นกล่องที่เป็นลายลายรูปปลากัดอย่างนี้ ซึ่งไปรษณีย์มีขายถ้าไม่มีกล่องลายปลากัดอย่างนี้ใช้สติกเกอร์ ซึ่งที่ไปรษณีย์เขามีแจกฟรีขอได้ที่ไปรษณีย์ ติดลงไปเพื่อให้พนักงานจัดส่งได้รู้ว่าเป็นกล่องปลากัด สำหรับการส่งปลากัดนะครับสามารถส่งได้ที่ไปรษณีย์ไทยเขามีบริการรับส่งปลากัด ซึ่งกล่องก็สามารถซื้อได้ที่ไปรษณีย์ไทยถ้าไม่มีกล่องก็สามารถขอสติกเกอร์ ได้ที่บริษัทไปรษณีย์ไทย ส่งได้ทั่วประเทศ